สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำเตือน นะช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด นะครับ และก็ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการแนบลิงก์ใดๆทั้งสิ้น ให้รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคล เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ สปป.ลาว หรือพี่น้องทางเวียดนาม นะครับ ในที่สำคัญนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายตั้งแต่แรกเริ่มเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลของสลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาที่ถูกกฎหมายของลาวพัฒนานะครับเนาะ ประจำวันจันทร์ครับ ประจำวันจันทร์ครับ <coughs> วันจันทร์ที่ยี่สิบสองครับ ก่อนที่จะไปวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง นะครับเรามาดูก่อนวันที่สิบเก้าก็คือวันศุกร์ โบเบนะครับ ผลก็คือแปด แปด แปด ห้า เจ็ด สาม ทุกคนดูดิครับ เหลือใจไหมครับ สามแปดนะครับดูนะสามแปดใช่ไหมแปดห้า แปดหก แปดเก้า มางวดนี้อีกงวดที่ห้าเลยนะครับแปดเนี่ยแปดห้าอีกนะครับ แปดห้าอีกแล้ววันที่ยี่สิบสองนี่จะมีแปดไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับ มาดูก่อน ดับฝั่งนี้เด่นฝั่งนี้นะครับ เลขดับหลักละสองตัว ยกเว้นหลักร้อยที่ดับสี่ตัวเอ้ยสามตัว นะครับหลักพันครับดับเจ็ดกับแปดครับ อยู่หนึ่งตัวตัวนี้ไม่อยู่ นะครับออกแปดเห็นไหม หลักร้อยนะครับหก เจ็ด แปดออกเลขห้าครับ สามตัวอยู่หมด หลักสิบห้ากับหกครับออกเลขเจ็ด เจ็ด สาม หลักหน่วยห้ากับหกมาเลขสาม ตัวเด่นไม่มาครับมาเลขห้าตัวเดียวครับนี่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนาะวันที่มาก็มาเยอะแต่วันที่ไม่มาก็หายเออเหมือนงวดที่แล้วก็เกือบเข้าสี่ตัว นะครับพอมางวดนี้โบเบ๋จ้อยนะครับอืมมา ทีนี้อืม เลขทูปมันจะแปดหกนะครับทุกคนไม่มีแปดห้า เลขทูปมีแต่แปดหก เก้าศูนย์แปดนะครับเลขทูป ดูของวันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่า ใครไม่ชอบดับนะครับรอสักครู่นะครับผมไปตามทำตามสเต็ปเนาะเพราะว่าบางท่านก็ชอบเลขดับนะครับ เราจะไปห้ามให้คนอื่นมาชอบเหมือนเราไม่ได้ นะครับ ดูเลขดับก่อนนะครับ ดับหลักพันงวดที่แล้วหลุดตัวนึง นะครับดับเจ็ดกับแปดมาเลขแปดนะครับ มันก็อยู่มามันมันดับอยู่มาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ก็มีความเสี่ยงหน่อยอ่ะงวดนี้ครับ ห้าหก อืมจะเป็นยังไง หลักร้อยครับดับสามตัว สาม สี่และห้า หลักสิบ หนึ่ง สอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ หนึ่ง สอง หลักสิบกับหลักหน่วยนี่ดับอยู่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ไม่ไม่ค่อยโฟกัสทุกคน <coughs> ดูตัวเด่น ศูนย์ สาม ศูนย์สามหก ศูนย์สามหก อืมถ้าออกในนี้เสร็จเรา นะครับถ้าออกในนี้มาในแนวของเราเลย นะครับอืม อืม นะครับไม่เอาเยอะแค่นี้ อ่าแปดแปดแปดน้องวันที่แล้ว ยังดีกว่าไม่ทายดีกว่าเราลุ้นอะไรกันโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟัง โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ